สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้ซุปหน่อไม้มาสู่พี่สู่น้องกินจ้า พ้อกันคือเก่ากับยายต่ายสไตล์บ้านๆ มะระมื้อนี้ถืกใจแฮงจ้าพี่น้องจ้า มะระลูกเล็กๆ แบบนี้อร่อยมาก นี่ ผักกระถิน ยอดผักกระถินเหี่ยวหมดแล้ว ส่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องกว่าสิได้กินเนาะ ผักเหี่ยวหมด อันนี้ก็สิเป็นบักแตงจ้ะ บักแตงก็จนสิเหี่ยวนำ บักเขือจ้า มาจ้า จ้า พี่น้อง อย่าเว้าหลายยายห่าง มาจ้า มากินข้าวนำกัน แต่ว่ามื้อนี้เป็น ก็สิบอกว่า เป็นแบบว่าบ่หิวหั้นนะจ้ะ มา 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 บ่หิวก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะ มีเรื่อง มีเรื่องนิดหน่อย มะระลูกเล็กๆ แบบนี้เลย หาเห็นนั่นเห็นนี่ สุดท้ายข้าวเย็นหมด บักมะระขม ได้ใจอีหลี ยอดผักกระถินตอนซื้อมานี่ ซื้อหมอกกอกไม้แกก นานกินหลาย ขออนุญาตเหี่ยวมันว่ะ แต่เป็นคนแปลกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง บ่หิวข้าว แต่กินได้ จักเป็นอิหยัง โอ้ พันกันอยู่ มะระตะปุตะปิ โอ้ อ่อน วิธีเลือกบักเขือให้มันอ่อน ให้ขวัญมันเนี่ย เขาเอิ้นอิหยัง ยังบ่แบบกลางคักหั้นแหมพี่น้อง บ่รู้คนอื่นเขาเลือกจั่งใด แต่ว่าเลือกแบบนี้ก็ได้อ่อนตลอดเลยเด้ บ่เคยได้แก่ เทคนิคส่วนตัว แต่ว่าสำหรับคนอื่นบ่รู้เพิ่นมีเทคนิคแบบใด แต่ว่าอันนี้ใช้แบบนี้จ้ะ นี่ ขวัญตรงนี้ อ่อนตลอดเลย ข้าวมันแห้ง บ่ปังเลย ข้าวแห้งเกินไป บ่เลิศ บ่เลิศ บ่หิว แต่ว่าได้เห็นแล้ว มันมีเรื่องแบบคิดนิดหน่อย ได้เห็นแล้ว โอ้ กินสักสองสามคำกัน ครับผม มะเขือเนี่ย หวานๆ พรุ่งนี้เราว่าจะทำน้ำยาขนมจีนนะคะ หวาน ไปแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ